หาตัวหาร 25 หารด้วยจำนวนใด เท่ากับ 5 ต้องการหาตัวหาร เราจะดูว่า 5 คูณจำนวนใด จะได้ 25 โดยการท่องสูตรคูณ 5 5 คูณ 1 เป็น 5 5 คูณ 2 เป็น 10 5 คูณ 3 เป็น 15 5 คูณ 4 เป็น 20 5 คูณ 5 เป็น 25 5 คูณ 5 เป็น 25 25 หารด้วย 5 เท่ากับ 5